สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd
สวัสดีครับ เย้เผลอแป๊บเดียวครับวันอาทิตย์อีกแล้ว
เออ
ไปไหนมาบ้างครับเมื่อวานนี้วันเสาร์
บอกเลยว่านอน
นอนใช่ไหม
<laughs> นอนอย่างเดียวพักผ่อนค่ะซิสเอ
อ่าแสดงว่าไม่อยากไปพบกับอากาศร้อนๆใช่ไหม
อ ถูกต้องนอนเปิดแอร์ฉ่ำๆในบ้านนะ โอ้สบายใจ
อ่านอนเปิดแอร์แล้วต้องดูรายการของเราด้วยนะครับกับช่องทางการรับชมยังเหมือนเดิมนะครับทางช่องทาง
เออ ใช่แล้ว
Facebook นะครับ daily dot com นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับ daradaily official ครับ
จ้า อย่างที่บอกทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเราก็จะมีสกู๊ปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นคิวของพระเอกหนุ่มสุดหล่อ หนุ่มฟิล์มรัฐภู
เออเขาหายไปนานมากเลยนะ
มิ เออบอกเลยว่าห่างหายจากหน้าจอไปนานโอ้ก็ห้าปีนะ
โอ้
นะคะ แต่ว่าสำหรับแฟนๆนะที่แบบอุ้ยตั้งหน้าตั้งตารอหนุ่มฟิล์มนะ ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วจ้าเพราะว่าเขามากับผลงานใหม่ค่ะ
Okay.
ละครเรื่องตะวันตกดินอ่าการเตรียมตัวของละครเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ก็ไม่ได้เล่นมาน่าจะประมาณเกือบเกือบห้าปีนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นแต่ตลก แต่ตอนนี้เนี่ยคือทางอมรินทร์ทีวีแล้วก็ทางเชนนะครับติดต่อมา ผมก็ได้อ่านบทแล้วผมรู้สึกว่า เล่นเลยทันที เพราะว่าบทดีมากชอบมากเรื่องตะวันตกดินครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ คนที่แสวงหาโอกาสตลอดเวลานะครับ แสวงหาโชคชะตา เงินทอง ชื่อเสียง แล้วก็ความสำเร็จในชีวิต แล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วพอเขาได้จุดที่สูงสุดแล้ว ถ้าทุกๆคนไม่มีความพอดี ก็จะได้ความพอดีได้ความไม่พอดีกลับไปนะครับ นั่นก็คือมีขึ้นก็ต้องมีลงเหมือนกับตะวันตกดินครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจคือหลากหลายธุรกิจที่ช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็มีประสบความสำเร็จบ้าง อย่างเช่นหน้ากาก แล้วก็ปิดตัวไปหลายตัว อย่างเช่น ธุรกิจรายของอาหาร แล้วก็ธุรกิจรายของบริษัททัวร์ท่องเที่ยว ต้องต้องต้องปิดตัวไปเลย เพราะว่าเราเราฝืนกับความตึงและความยาวของของโควิดไม่ไหว แต่ว่าหลาย ๆ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็มีทั้งธุรกิจหน้ากากที่นำเข้าหน้ากากมาให้กับ คนไทยได้ใช้กัน แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์ ที่ทำสถาบันการเรียนการสอนเทรดหุ้นบ้างนะครับ สอนออนไลน์บ้างต่างๆ ก็ประสบความสำเร็จ
ฟิล์มในวัยนี้มันต้องมีครอบครัวแล้วสิ
ครับ ก็ผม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 มองว่าเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่อง
จริงไหม
คือคือจริง ๆ ก็มีครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยเพราะว่าผมไม่ได้เน้นเรื่องนี้เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีความแน่นอนเลยจริง ๆ นะครับ เพราะว่า คือคือที่
พวกพี่รู้จัก
อ๋อธรรมดาครับธรรมดาคนธรรมดาเลยครับพี่พี่ไม่ไม่ได้รู้จัก ครับ แต่ว่าคือมันเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยพูด เพราะว่า ไม่มีความแน่นอนเลยจริง ๆ แล้วผมก็อยากให้แฟนๆคือจริงๆแล้วเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้อนาคตนะครับว่าว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันจะ สมบูรณ์แบบไหมหรือมันจะดีไหมเราก็เลยมองว่าเรามองแต่ความสำเร็จดีกว่าแล้ววัยอย่างผมเนี่ยที่วัยแบบนี้เนี่ยมันมีแค่สองทางเท่านั้นหลายๆคนก็อาจจะมองว่าวัยแบบนี้จะต้องมองเรื่องของชีวิตครอบครัว แต่หลายๆคนก็บอกว่าวัยอย่างผมเนี่ยมันเป็นวัยที่เขาเรียก ช่วงเรี่ยวแรงสุดท้ายแล้วมันจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าเราสร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะสบายไปยันเราตายเพราะฉะนั้นผมเลือกทางที่สร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จมากกว่าก็เลยไม่ได้ไปมองเรื่อง
เขาเป็นคนที่
ครับ
พวกพี่รู้จักใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับธรรมดาครับคนธรรมดา
จะได้แต่งในปีนี้
โอ้ยังยังไม่มองเรื่องนั้นเลยครับ <laughs> ยังไม่มองเลยครับครับ เอาเอาความสำเร็จก่อนตอนนี้รอก่อนรอก่อนทำงานก่อน ได้ครับก็ขอฝากละครนะครับตะวันตกดินนะครับเป็นละครที่ผมมองแล้วว่านะครับสนุกมากแล้วก็เป็นบทประพันธ์ที่ดีมากมันเหมือนกับชีวิตของพวกเราทุกๆคนครับหลายๆคนพยายามแสวงหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างพอได้มาแล้วเราก็อาจจะลืมคนที่อยู่ข้างหลังหรือพอได้มาแล้วเราอาจจะไม่เพียงพอจนความไม่พอดีมันเข้ามาสู่ตัวเราเพราะฉะนั้นฝากละครตะวันตกดินด้วยนะครับ
แหมก็เชื่อว่าการกลับมาครั้งนี้ของหนุ่มฟิล์มนะจะต้องปังแน่นอนเลยอะเซ
โหเห็นแค่ชื่อเรื่องก็น่าดูนะครับ
ต
ตะวันตกดิน
เออ
เห็น
มีใครลงแสดงอีกบ้างซิในเนี้ย
เห็นว่ามีนักแสดงตบเท้ากันอย่างแบบว่าฟาดได้ฟาดเลยนะ
อ
คนแรกนะคืรับเห็นนะ
ม
น้ำตาลชลิตา
เออ
ที่สำคัญมีหนุ่มโอมอัจฉาด้วยนะ
อา
และมีพระเอกรุ่นใหญ่เลยนะก็คืออาหนิงนิรุตนั่นเองครับ
โอ้ยก็เรียกว่ารายชื่อแต่ละคนไม่ธรรมดาเด้
Okay.
ใช่ และใกล้ on air นะ
อ
เห็นว่าจะ on วันที่ สาม เมษายนนี้ด้วย
อุ๊ยใกล้มาก
ใกล้แล้วก็คือเราได้เห็น teaser ได้เห็นภาพเบื้องหลัง แล้วก็ได้ฟังสัมภาษณ์จากหนุ่มฟิล์มก็คืออยากให้ถึงเร็วๆนะ
ถูกต้องก็เอาเป็นว่าแฟนๆที่คิดถึงผลงานของหนุ่มฟิล์มนะคะก็อย่าลืมที่จะติดตามละครเรื่องนี้เลยนะเออพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
อ่าวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับเราก็ต้องไปแล้วแหละแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับยังรับชมได้เหมือนเดิมครับช่องทางเหมือนเดิมก็คือ
อืม
Facebook นะครับ daily dot com นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับ Daily Official นะครับกับรายการ Daily บันเทิง live ครับ
จ้าโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่
Okay.
สวัสดีครับ
ะ
คือในตอนแรกนะปีนี้จะต้องเป็นปีทองของพวกเราปรากฏว่า โควิดมาเราโชคดีมากๆที่เราวางแผนไว้ก่อนแล้วนั่นคือการทำประกัน
ต้องเอาแหวนสวยอันนั้นนะอันใหญ่
กับทีคิว เอ็ม
ใหญ่เนี่ย
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังจะได้รับการฉีดวัคซีนไงแต่มันมีสถานการณ์ที่บางคนที่ได้รับวัคซีนแล้วมันมีอาการแพ้ไม่น่าเชื่อนะว่า ที คิว เอ็ม เขามีประกันให้สำหรับคนที่แพ้
คิดเร็วคิดก่อน ยังนึกไม่ถึงเลยว่ามี
ที คิว เอ็ม ยอดเยี่ยมเลยฮะประกันโควิด สิบเก้า ซื้อไว้อุ่นใจกว่าใครเป็นใครแพ้เราจ่ายประกันภัยโควิด สิบเก้า พิเศษเพิ่มความคุ้มครองแพ้วัคซีนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที คิ คิว เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ ไลน์ ที คิว เอ็ม Insurance Broker หรือโทร หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง